เพื่อนๆ วันนี้อั่งเปาจะพามาทำข้าวผัดปลาแซลมอน
เออ พูดไปเลย
วัตถุดิบมีอะไรบ้าง
1 วัตถุดิบมี 1 คือแซลมอน 2 แครอท ถ้าใครไม่ชอบแบบกรอบๆก็สามารถนำไปต้มให้นิ่มได้เลย 3 ซอสปรุงรส 4 กระเทียมหั่นเต๋า 5 ที่ขาดไม่ได้เลยคือไข่ไก่ 6 ขาดไม่ได้เลยจริงๆ ข้าวหอมมะลิ แต่ถ้าใครชอบแบบข้าวญี่ปุ่นก็สามารถนำข้าวญี่ปุ่นไปผัดได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
เริ่มขั้นตอนค่ะ ไปทำอะไรก่อน เปิดแก๊ส
เปิดแก๊ส
ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันอยู่ไหน ใส่น้ำมันนิดนึง คน เอาตัวนี้คนก่อน เพื่อให้มันกระจาย ความร้อนกระจายทั่วถึงแล้ว ต่อไปทำอะไรคะ สิ่งแรกทำอะไรก่อน ใส่อะไรก่อน
ใส่ไข่ไก่
ไข่ไก่ก่อน ไป เทไข่ไก่ลงไป เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนนิดนึง ระวัง แล้วก็คนไข่ไก่ให้มันกระจายตัว ให้มันดูสวยงาม สวยงามยัง เทข้าวลงไป ตรงกลางเลย คนข้าวให้เข้ากับไก่ไข่เร็ว ทำให้เร็วเร็ว อย่าให้หกนะ คนให้มันเข้ากัน ไฟแรงเกินไปลูกลดไฟนิดนึง โอ้ย อย่าลดเยอะ โอเค ไป บอกเพื่อนๆด้วยว่าทำยังไง คนให้มันทั่วถึงนะคะ คนให้เข้ากัน พอเริ่มเข้ากันแล้ว ใส่อะไร อ้าว เราลืมกระเทียม ลืมใส่กระเทียม จริงๆก็ ให้มันกรอบๆ พอละ ใส่ซอส ใส่ซอสปรุงรส เทลงไป พอละ คนให้เข้ากัน อ้าว ข้าวหกหมดแล้ว คนยังไงให้ข้าวไม่หก นี่เวลาคนเราก็ต้องช้อนขึ้นอย่างนี้ ตักขึ้น พลิกไปพลิกมา ใส่อะไรลงไป ต่อไปใส่ แครอท เสร็จแล้วสุดท้ายเลย ปลาแซลมอน เราจะตักปลาแซลมอนใส่ไม่เยอะ อย่าใส่เยอะ ใส่ปลาแซลมอนลงไปไม่ต้องหมด มันเยอะเกินไป เราก็คนให้มันเข้ากัน เร่งไฟนิดนึง เร่งไฟนิดนึง ให้ไฟมันพอดี ปิดทำไม เอาปิดแก๊สทำไม ใกล้จะสุกแล้ว ดูที่เนื้อปลาแซลมอนว่าปลาแซลมอนสุกหรือยัง ถ้าเนื้อปลาแซลมอนสุก อันนี้คือเนื้อปลาแซลมอนเริ่มสุกแล้วนะคะ เป็นสีแบบนี้
เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟใส่จานอย่างนี้ได้เลยค่ะ
เรามาดูข้างในกันค่ะ พอตักเสิร์ฟใส่จานแบบนี้แล้ว คนดูข้างใน เป็นยังไง เห็นไหมน่ากินไหมล่ะ น่ากินไหม
น่ากินมากเลยค่ะทุกคน
ไหนคนที่ชิม มา
เชฟชิม
อร่อยไหมครับ เป๋าตังชิมแล้วก็บอกว่า
อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยครับ
ขอบคุณพี่เปาครับ